เชียร์ ฑิฆัมพรเคลื่อนไหวล่าสุดหลังถูกโยงเลิกไฮโซบิ๊กคู่รักมาดเท่เลิกเงียบแฟนคลับพร้อมใจบอกไว้แบบนี้ จากกรณีที่เพจดังอย่างเพจเจ๊มอย108ได้ออกมาเปิดคำใบ้ใหม่ถึงคู่รักมาดเท่ที่ตอนนี้ได้ unfollow กันอีกคู่หรือจะมีคู่เลิกเงียบเพิ่มอีกหนึ่งคู่งานนี้ค่ะหลังจากที่คำใบ้ปล่อยออกไปแฟนๆก็ต่างคาดเดากันไปต่างๆนานาแต่แล้วเพจข่าวบันเทิงช่อง 8 ก็ได้ออกมาให้ข้อมูลล่าสุดซึ่งโยงไปถึงนางเอกสาวมาดเท่อย่างเชียร์ฑิฆัมพรและหวานใจไฮโซบิ๊กซึ่งหลังจากที่ได้เข้าไปส่องในอินสตาแกรมของทั้งคู่ค่ะก็ไม่ได้มีการลงรูปคู่มาพักใหญ่แล้วส่วนเรื่อง unfollow อินสตาแกรมของเชียร์ฑิฆัมพรที่เพจดังให้ข้อมูลมานั้นทางแฟนคลับบางส่วนก็ได้มีการโต้กลับว่าสาวเชียร์ไม่ได้ follow หวานใจมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วโดยหลังจากที่มีข่าวลือดังกล่าวค่ะทางด้านเชียร์ก็ได้เคลื่อนไหวโพสต์สตอรี่โดยเป็นภาพที่เธอนั่งทานอาหารอยู่พร้อมกับแคปชั่นสั้นๆว่ามาดูหนังและใส่เป็นอีโมจิกากบาทพร้อมกับอีกคำว่ามากินพร้อมกับใส่เครื่องหมายถูกค่ะอย่างไรก็ตามเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรก็คงต้องรอฟังจากปากเจ้าตัวเองอีกทีนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันค่ะ